อันนี้นะคะเป็นลูกปูนะคะ ที่ มันตายเยอะอ่ะ มันอาจจะอยู่ในกะละมังหน่อยบ่หรือจังไหนมันตายหลายอีหลีไหมเดี๋ยวจะเอาลงบ่อใหญ่นะคะ เพราะว่าบ่อนี้เอาปลาเข็งออกแล้ว เดี๋ยวอันนี้ลงไป มันต้องไม่มีสิ มันน่า ก็น่าจะมีหรอมั้ง ไม่เป็นไร จะเอาลูกปูลงนะคะ บาทหนึ่ง ไม่เหลือ มันตายหมากหลายนึง โอ้ย มันสิเหลือให้ข่อยจักโตอันนี้ มันตายหลายแท้ มึงได้พูดนะ มันตายหลายแห้งอีหลีเลย ตายเยอะมากเลยนะคะนี่ ที่หัวตายนะเนาะลูกกู เอ็ดจังใดเนาะสูจังสิออกได้ มันตายหลายก็ลงบ่อใหญ่ซะ มันน่าจะรอดกว่ากันน่ะ มันก็ต้องระวังนะคะคราวนี้ ปูไปทั่วเลยนะคะ ปุ๊บ ปุ๊บ ดูทุกคน เอาน้ำใหม่ใส่ ปูมันขึ้นมาแล้ว ดูทุกคน เอาน้ำใหม่ใส่ ปูขึ้นมา เออ ปูขึ้นมาเล่นน้ำ จักเล่นน้ำบ่ หรือตื่นน้ำ หรือจั่งใดบุน่ะ เบิ่งพุ้นมันขึ้นมาหาหม่องอยู่แล้วพุ้น เฮ้ย เฮ้ย อีกขาข้างหนึ่งอ่ะ โอ้ย แขนหนีบมันเหี่ยข้างหนึ่ง โอ้โห ไปเหี่ยอยู่ไสละบาดนี้ หมดกัน เดี๋ยวก็ตายตัวนั้นนะ โอ้ อีกตัวก็กำลังขึ้นไปนี่ไง นี่อีกตัวหนึ่งเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมนั่นนั่น เห็นไหม อีกตัวหนึ่งนะ เออ เบิ่ง จะมาเบิ่ง เพราะว่าข้อยเอาปลาออกบ่เบิดใช่ไหม มันตื่นน้ำใหม่ มันบ่อนบ่แบะบ่แบะอยู่ ยังเหลืออยู่นั่นน่ะ ตื่นน้ำใหม่ ดูทุกคน ดู ดู มึงนี่ค่ะ เห็นบ่ มันตื่นน้ำใหม่ อะไรวะ